ทรงไทย ได้ทับ พิกุลนัก รอรัก ผัวกลับมา โอ้พี่คุณไกร ใหญ่ลาชา หรือมีรักพระบัญชา จึงช้า เอ่ย ใจคอไม่ค่อยดีเลย ทำไมพี่ขุนไกรไม่กลับมาสักที
พระเอกของท่านลูกหลานของคุณนีโน่สุดที่รักครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
รับบทบาทเป็นขุนไกร
เป็นอะไร
เมื่อคืนนอนหลับ กลับฝันร้าย ฝันว่า ไฟไหม้ ห้องนอน ไฟ รามรุก แรงร้อน ไม่มุง ไม่ปอน ตรงหน้า มองเห็นหัว คุณไกร กำลังดับไฟ ที่พื้น หลังคาถล่ม ล้มคืน ทับรัง หัวยืนคาตา
เมียฝันว่าไฟไหม้
ฉันฝันไม่ดีเลยพี่
มันจะต้องกลาย เป็นดี
จริงเหรอจ๊ะ
ถ้าเชื่อโบราณ บานบุรี จงเชื่อพี่ ดีกว่า
พี่ขุนไกร
โอ้ขวัญเอ๋ยขวัญมา จงกลับมาหา เมียพี่ ขวัญ อย่าได้หายหนี ผัวอยู่ตรงนี้ เมียจ้า เมียฝันว่าไฟไหม้
ฉันฝันจริงๆด้วย
มัน จะเกิดเรื่องใหญ่ ตามมา กุลจ๋า มันอาจจะเป็นโชคใหญ่ก็ได้เจ้าอย่าได้กังวล
ฉันบอกตรงๆนะพี่ ฉันพิกุลใจคอไม่ค่อยดีเลย ความฝันในครั้งนี้ มันเหมือนความจริงซะเหลือเกิน
เมียรักของพี่ กินมาก ก็ฝันมาก โบราณเขาลือกันว่า ฝันร้ายมันจะกลับกลายเป็นดี พี่กุญจ๋า เจ้ารู้หรือไม่ ที่พี่กลับมาจากราชการครั้งนี้ พี่มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับเมียรัก พี่ได้รับคำสั่ง จากพระองค์ท่านชัยนารายณ์ ให้ออกไปรับศึก จากพระองค์ท่านมังสุรนาถแห่งแผ่นดินตองอูประเทศ
พี่กดไกล ทุกครั้งที่พี่จะออกศึก ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่ฉันจะรับพี่เอาไว้ แต่ว่าครั้งนี้ฉันกลัวเหลือเกิน พี่ไม่ไปสักครั้งจะได้ไหมจ๊ะ
พี่กุล เจ้าจะกังวลไปใหญ่ พี่ขุนไกรเอง มีวิชาอาคม หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า ไม่ว่าจะออกศึกออกสงครามเมื่อใด พี่ไม่เคยพ่ายแพ้ เจ้าไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ไม่เอาหน้า เจ้าอย่าได้กังวลเรื่องความฝันไปเลยนะ
มันต้องกังวลเป็นธรรมดาอยู่แล้วพี่ และที่สำคัญลูกก้าของเราในตอนนี้ เขาก็ยังเรียนอยู่ ยังไม่กลับมาเลย ฉันน่ะก็เป็นห่วงลูก อยากจะให้ลูกเนี่ยกลับมาเจอเรา มาอยู่กับเรานะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ศึกครั้งนี้ พี่รีบไป แล้วพี่จะรีบกลับมา ลูกแก้วเมียขวัญของพี่
ฉันจะรอนะ พี่ต้องกลับมาหาฉันกับลูกให้ได้นะจ๊ะ
พี่จะรีบกลับมานะจ๊ะ ลาก่อนเถิดนา จอมขวัญเพลาสายัน แล้วพี่ต้องจากไปทาง อยู่บ้ นจงมันดูแล ดูลูกดูแม่ กว่าผัว จะกลับ แม้เสร็จศึกทา แล้วพี่จะกลับ มาเชย
เวรกรรม เราแล้วพวก ลา สา แล้วเราต้องจากกันแล้ว จูบลูกจูบเมียให้ พอ
โอ้นอยอดรักทูลกระหม่อมเมียแก้ว
ที่ต้อง จากกัน
ลาก่อนเถิดนานวลเนื้อผู้ชายพายเรือน้องอย่าได้เชื่อแจ่มจันทร์
นอกจากผัวกันแล้วเมียไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอแต่พี่อย่าลืมว่า จา
ถ้าเสร็จศึกมาแล้วพี่ไม่มัวทลาย
รีบกลับมาไว นะผัวจ้า
สวดมนต์ให้พี่ด้วยนะ
ผัวจ้า อยู่บ้าน น้องจะมันสวดมนต์ ไหว้วอนคุณพระให้จงมาช่วย รักษา ปกป้องกายาที่ผัวคนจากไป รี
สางแล้วไก่แก้วแววมา พี่ไปก่อนหน้า ไปทำตามหน้าที่
ขอให้โชคดี มีชัยชนะ กลับมา ฉันจะรอพี่กลับมานะจ๊ะ กลับมาหาฉันกับลูกให้ได้นะรู้ไหม
ดูแลตัวให้ดีพี่จะรีบกลับมาจ้ะ
ฉันจะรอนะ